สวัสดีครับผม winjaidee DIY นะฮะก็พอดีนะก็ได้มีการนะฮะยกรถขึ้นนะครับผม เพื่อมุดไปดูช่วงล่างกันนะครับพอดีก็นึกขึ้นได้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวเกี่ยวกับยางรถยนต์ด้วยเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวจะมาเนี่ยบอกรายละเอียดนะฮะเกี่ยวกับนะเดือนปีนะที่ผลิตนะของยางรถยนต์นะฮะดูตรงไหนกันนะฮะเดี๋ยวจะมาบอกวิธีดู ครับมาดูใกล้ๆกันเลยนะฮะนี่คือนายยางก็ต้องประกอบด้วยนะยี่ห้อนะครับนี่นะเดือนปีที่ผลิตจะอยู่ตรงนี้นะนี่ เขาจะมีเพจอยู่นะครับผมนี่เขาก็จะระบุนะอ่ะ ไอตัวเลขตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะฮะเนี่ยสนใจแค่นี่4ตัวพอแล้วนะ42นะฮะนี่2ตัวแรกนะเขาคือสัปดาห์นะสัปดาห์ของปีนะครับนี่สัปดาห์ที่42นะครับผมนี่18นะ18ก็แปลว่า ปีคศที่ผลิตนะครับนะ ก็ปี18ก็โอ้ ประมาณ3ปีแล้วนะที่รีวิวตอนนี้นะ อันนี้คือจะเป็น น่าจะ ประมาณเดือนตุลาคมนี่นะสัปดาห์ที่42นะครับผม ก็นี่นะยังใช้งานได้นะครับผมนะอ่ะวิธีดูนะใช้งาน ดูสภาพนะดูสภาพดูยังไงนะ นี่ดูแก้มไม่แตกไม่ร้าวนี่โอเคนะครับผม แล้วก็นี่ไปดูอ่ะตรงดอกนะฮะ ถ้ายังยืดหยุ่นได้นะถ้าเล็บแข็งๆหน่อยนะกดๆนะมียืดหยุ่นได้นี่เขาก็ยังเกาะถนน ได้นะฮะ ยังเกาะถนนดีอยู่นะครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็นยาง standard นะครับผมเดี๋ยวมาดูขนาดนะครับผมนี่นะ เขาก็จะระบุว่านะข้างยางอะ light truck นี่ก็แปลว่าเนี่ยบรรทุกนะครับผมนี่ ยางบรรทุกนะ โอเคระบุนะผลิตในประเทศไทยนี่ โอเคแล้วก็จะมีนะ อ่ะก็มีชื่อดอกยางกันไป นะครับผมนี่มาดูขนาดนะขนาด นี่215นะ ทับ70 R16 นะครับผมแปลว่าอะไร215เนี่ยนี่คือหน้ายางนะครับผมหน้ายางก็กว้างนะ หน้ายางที่สัมผัสถนนเนี่ยกว้าง หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะ215นะ215มิลลิเมตรก็21เซนครึ่งนะ แล้วทับ70นี่คืออะไรนะครับผม70เนี่ยหน่วยก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ70นี่นะ70ของอะไรนะของหน้ายางนะครับผมก็ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นแก้มยางนะฮะ70% ของหน้ายางก็จะเป็นแก้มยางนะอันนี้ก็ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคำนวณเอาว่าแก้มยางนี่นะ กว้างเท่าไหร่นะ อ่ะก็อย่างเนี่ยสังเกตนะเขาจะมีนะ70 65 60อะไรก็ ถ้าตัวเลข ลดลงนะครับแก้มก็จะ เตี้ยลงนะต่ำลงนะครับผม นี่คือนะ ก็ ขอบนะครับผมนี่ขอบอะไรนะอันนี้ขอบ16นะครับ ขอบ16นะครับผม โอเคแล้วมาดูอะไรนะแหมยกรถขึ้นแล้วนะนี่ล้อหมุนได้นะครับผม ก็จะหมุนตรวจ นะครับความแน่นนี่นะ ของลูกหมากได้นะเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน นะตั้งไกลๆหน่อย นะ เดี๋ยว ไม่ตัดต่อละ คลิปเดียวเลยนะถ้า เช็คลูกหมากอะไรก็นะ โยกไปโยกมานะเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวถ้า เช็คลูกปืนก็หมุนนะหมุน หมุน ไปเลยนะหมุนแล้วก็มือสัมผัสไปด้วยนะครับว่า มัน ลูกปืนยังไหลลื่นแล้วมีสะดุดไหมนะ โอเคนี่ นะครับผมนะส่วนหน้าเบรกนะดิสเบรกด้านหน้านะก็จะมีเสียดสีบ้างนะเป็นเรื่องปกตินะ โอเคนะก็นี่นะ โอ้ต้องหมุนทางนี้สินะสัมผัสถนนไปทางนี้ นะครับผมก็คลิปนี้นะก็เผื่อเป็นประโยชน์นะในการนะครับผม ซื้อนะยางนะ ดูว่าเป็นยางใหม่ที่สุดณเวลาที่ซื้อนะครับ นะผมแนะนำให้ซื้อยางใหม่นะ ถ้ายางเปอร์เซ็นต์บางที เขาจะเก่าไปตามปีนะครับผมเนื้อยางก็จะกระด้างขึ้น นะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณมากๆเลยนะที่ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีคลิปนะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงของใช้ภายในบ้านนะฮะนี่เดี๋ยวดูแลรถยนต์อะไรกันด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ